บทนำเรื่องในงานประมูลครั้งมโหฬารแห่งหอรื่นรมย์ สาวน้อยเครื่องอุ่นเตียงชั้นยอดได้ถูกเสนอราคาชนิดสูงเสียดฟ้า ในท่ามกลางความหื่นกระหายต่อสู้ยื้อแย่งราคากันอย่างบ้าคลั่งนั้น ดรุณีน้อยเปิดเปลือกตาทอดส่งผ่านลูกกรงขังสีทอง ไอกระแสรังสีอันเย็นเยียบจับทรวงที่แผ่ซ่านออกมาจากเนื้อกาย บ่งบอกได้ว่ายามนี้นางไร้สิ้นความหวาดกลัวอีกต่อไป เมื่อนางคือสุดยอดมือสังหารเกียรติยศระดับเหรียญทองแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้ถูกส่งผ่านข้ามกาลเวลามาสู่ร่าง คุณหนูสามหน้าหลานเกอซีแห่งตระกูลแพทย์ผู้ปรุงโอสถอันลือลั่น นางผู้สิ้นดีนางผู้ถูกกลั่นแกล้งสารพัด นางคือผู้ที่ไร้สิ้นกระแสปราณแห่งพลังจึงมิอาจโคจรฝึกฝนพลังปราณเยี่ยงผู้อื่นได้เช่นนั้นละหรือ จะต้องเกรงไปใยเมื่อนางคือยอดหมออัจฉริยะสวรรค์บันดาล แค่อาการจิ๊บจ้อยเพียงเท่านี้ไม่พอมือนางหรอกบิดาไม่เอ็นดูข้ามารดาไม่รักข้าทุกคนล้วนข่มเหงรอเหยียบย่ำข้ากระนั้นหรือ ฮึม เมื่อนางคือผู้ครอบครองมิติและสัตว์เวทที่แข็งแกร่งอย่างไร้ผู้เทียบเทียม เช่นนี้แล้วยายนางต้องแสร้งทำตนเป็นคุณหนูลูกแหง่ในสกุลหน้าหลานอีกเล่า ใบหน้าที่แสนอัปลักษณ์ร่างกายที่ผ่ายผอมแลดูอมโรคนั้น หาได้มีผู้ใดต้องการมันใช่ไหม เพียงชั่วพริบตานางจะกระชากหน้ากากเดิมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ทำให้บุรุษรูปงามเป็นโหลโหลต้องคอยเฝ้าล้อมหน้าล้อมหลัง หากแต่บุรุษจอมเผด็จการผู้นั้นกลับยังตามตื้อกันไม่เลิกไม่ราตั้งแต่งานประมูลเมื่อคราก่อน ผู้ใดบอกว่าชีวิตของข้าต้องขึ้นอยู่กับเจ้ากัน ชีวิตของข้าย่อมต้องเป็นของข้า ข้าจะมิยอมให้ผู้ใดมากำหนดชีวิตของข้าได้ บุรุษนิรนาม เช่นนั้นชีวิตของข้าก็เป็นของเจ้า แล้วแต่เจ้าจะบัญชาให้เป็นไปดีไหม ลำดับขั้นแห่งการฝึกฝนพลังปราณอันต้องอาศัยผู้ที่มีรากฐานแห่งพลังอันเนื่องด้วยกระแสจิตวิญญาณเท่านั้นจึงจะสามารถควบกลั่นโคจรพลังปราณในกายได้ ไล่เรียงลงไปตามลำดับขั้นจากขั้นพื้นฐานไปถึงขั้นสูงสุดมีทั้งหมด เก้า ขั้น โดยกำลังปราณแต่ละขั้นมี สิบ ระดับ กำลังปราณขั้นหนึ่งเมล็ดพันธุ์เพาะบ่ม กำลังปราณขั้นสองปฐมภูมิโลกัน กำลังปราณขั้นสามพลิกผันอเวจี กำลังปราณขั้นสี่ปฐพีสถานสะเทือน กำลังปราณขั้นห้าย้ายเคลื่อนจิตวิญญาณ กำลังปราณขั้นหกเปิดม่านฟ้าดิน กำลังปราณขั้นเจ็ดทะลวงสิ้นโลกสาม กำลังปราณขั้นแปดก้าวข้ามศูนย์ยอภพ กำลังปราณขั้นเก้าสยบทั้งจักรวาล ผู้แปลไม่ได้เก่งภาษาจีนเป็นการแปลจากภาษาอังกฤษ ดังนั้นชื่อเฉพาะของบุคคลและสถานที่ต่างๆอาจผิดเพี้ยนไปต้องขออภัยอย่างยิ่งนะคะ หากท่านใดไม่เคร่งครัดเรื่องนี้ขอเชิญมาสนุกด้วยกันเลยค่ะตอนที่หนึ่งแค่เพียงหยดโอสถพิษล้างโลกันในดินแดนคุกนรกอันแสนหฤโหดซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลทรายบนหมู่เกาะที่เกลื่อนไปด้วยหินโสโครกแห่งโคโลราโดสถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนกักขังนักโทษที่มีปราการป้องกันอันแข็งแกร่งที่สุดในโลกนับแต่แรกเริ่มแห่งการคุมขังนักโทษมากระทั่งทุกวันนี้ยังไม่อาจมีนักโทษผู้ใดที่สามารถแหกคุกนี้ออกไปได้สำเร็จแม้แต่เพียงผู้เดียว ภายใต้ม่านรัตติกาลอันเงียบสงัดยินเพียงเสียงแห่งสายลมที่หอบเอาฝุ่นผงแห่งทะเลทรายโชยพริ้วติดตามกันมาเป็นระลอกอากาศท่ามกลางทะเลทรายยามค่ำคืนนั้นเหน็บหนาวด้วยอุณหภูมิที่ติดลบถึงห้าองศา ยังไม่ทันมีผู้ใดสังเกตเห็นว่าเบื้องล่างท่ามกลางแสงจันทราที่เรืองรองภายใต้ความมืดมิดนั้นสตรีน้อยนางหนึ่งในชุดสีขาวที่รัดกุมกำลังไต่ข้ามรั้วลวดหนามซึ่งสูงถึง สามจุดสองแปด เมตรอย่างช่ำชองทันทีที่ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเธอรีบรุดตรงบุกทะลวงเข้าไปในคุกนรกแห่งนี้ทันที นามของเธอคือเกอร์ซีสาวน้อยผู้ได้รับเกียรติยศระดับเหรียญทองแห่งองค์กรนักฆ่าสายเลือดอำมหิตด้วยวัยเพียงสิบเก้าปี เพียงผสมผสานส่วนแห่งพิษเข้าด้วยกันแค่หยาดหยดเดียวเท่านั้นเธอก็สามารถทำลายล้างโลกทั้งใบให้พินาศสิ้นสูญลงได้แล้ว และด้วยเข็มเงินเพียงเล่มเดียวเธอสามารถปลุกร่างของผู้สิ้นชีพให้กลับฟื้นคืนปลุกเลือดคืนเนื้อให้แก่ผู้คนได้อีกด้วย สายตาของมนุษย์เดินดินทั่วไปย่อมตระหนักดีว่าเธอคือผู้ครอบครองพลังอำนาจที่ล้นเหลืออย่างมิอาจต้านทานหากแต่ถึงกระนั้นการจะบุกทะลวงเข้าสู่ด้านในแห่งคุกหฤโหดนี้ก็หาใช่เรื่องที่ง่ายดาย หลังจากเวลาได้ผ่านไปนานเกือบชั่วโมงเกอร์ซีจึงสามารถผ่านตาข่ายเลเซอร์จำนวนมากที่ส่งลำแสงอย่างถี่ยิบเพื่อเป็นปราการป้องกันการแหกคุกของนักโทษในค่ายนี้ไปได้กระทั่งที่สุดเธอก็มาถึงหน้าประตูกรงขัง เกอร์ซีเจ้ามาช่วยข้าจริงๆนักโทษซึ่งอยู่ด้านในรีบผลักประตูลูกกรงออกมาชายหนุ่มใบหน้าหล่อเหลาผู้นั้นตรงเข้าโอบตระกองกอดเธอไว้ด้วยความตื่นเต้นยินดี เมื่อพอจะรับรู้ได้ถึงกายอันสั่นเทาน้อยๆของอีกฝ่ายมือของเธอยกขึ้นโอบรัดกระชับเขาแน่นความหวาดหวั่นภายในใจค่อยๆคลายลง ช่วงชีวิตที่ผ่านมาในวัยเยาว์นั้นค่อยๆปั้นแต่งเกอซีให้เติบใหญ่ขึ้นมาอย่างผู้ที่หนักแน่นมั่นคงเย่อหยิ่งและเย็นชาหากแต่มิใช่กับชายผู้นี้เฮลีงอเยบุรุษผู้มีความหมายอย่างลึกซึ้งต่อเธอ ทั้งคู่เป็นคู่หูร่วมงานในองค์กรเดียวกันได้รับการฝึกฝนร่ำเรียนมาด้วยกันข้ามผ่านภารกิจขวากหนามต่างๆมาด้วยกันหลายครั้งหลายคราที่ต่างพึ่งพาอาศัยกันและกันบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำลุยเพลิงมาด้วยกันแม้จะมิใช่คู่รักหากแต่ความสัมพันธ์นั้นย่อมกล่าวได้ว่าล้ำลึกยิ่งนัก เกอร์ซีโอบกอดชายหนุ่มอย่างอ่อนโยนน้ำเสียงที่นุ่มนวลเอ่ยกล่าวออกไปพวกเราเป็นคู่หูกันเมื่อเจ้าตกอยู่ในอันตรายข้าจะไม่เข้ามาช่วยได้อย่างไรกัน เกอซีเกอซีอัศเจรีอัญประกาศคู่ น้ำเสียงนั้นสั่นเครือแหบพร่าอุ้งมือที่เกาะกุมมือของเธออยู่นั้นกระสับกระส่ายไปมา ข้าเองก็ปรารถนาจะอยู่กับเจ้าตราบชั่วชีวิตเช่นกัน หากแต่ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน อัญประกาศคู่ เกอซีกำลังจะเอื้อนเอ่ยถามถึงคำกล่าว ที่ว่าน่าเสียดายนั้นหมายความเช่นไร ฉับพลันความรู้สึกเจ็บปวดที่ช่องท้องก็แปลบขึ้นมา เธอผลักร่างของเฮลีงอเยออกทว่าร่างของตนกลับซวนเซถอยไปถึงสองก้าว ความตกใจผนวกกับความประหลาดใจระดมโหมขึ้น ทันทีที่หญิงสาวได้เห็นมีดสั้นปักคาอยู่บนท้องของตน เกอซีเงยหน้าขึ้นมองเฮลีงอเย ด้วยเหตุใด จุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่ ใบหน้าของเฮลีงอเยกลับดูเหี้ยมเกรียมขึ้นมาทันทีภายใต้แสงจันทร์สลัว เสียงหัวเราะระเบิดออกมาจากปากของชายหนุ่ม เกอซีเป็นเพราะเจ้า เพราะเจ้าไม่รับรักข้า เพราะเจ้าปฏิเสธข้าไม่ให้ข้าได้เป็นผู้ที่อยู่ข้างกายเจ้า ในเมื่อข้าไม่อาจได้เจ้ามาครอบครอง เช่นนั้นข้าก็ควรทำตามคำสั่งจากองค์กร คือสังหารเจ้าทิ้งเสีย อัญประกาศคู่ ร่างของเกอซีสั่นสะท้านขณะที่สายตาของเธอยังคงจับจ้องอยู่บนใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างไม่วางตา ด้วยความรู้สึกที่ทั้งเจ็บปวดระคนเจ็บแค้น เธอไม่ได้รักเฮลีงอเยจึงจำต้องปฏิเสธคำขอแต่งงานของเขา สำหรับเธอนั้นเขาผู้นี้เป็นได้แค่เพียงพี่ชาย และเพื่อนร่วมงานที่แสนดีมิตรภาพนับเป็นความผิดด้วยกระนั้นหรือ เพียงเธอไม่อาจรับความรักและไมตรีเช่นนี้จากเขาได้เขาจึงเลือกที่จะหยิบยื่นความตายให้แก่เธอกระนั้นหรือ ความรู้สึกด้านชาเริ่มคืบคลานแผ่ซ่านแทรกลงสู่กายเรื่อยๆกระทั่งแม้การสูดลมหายใจก็ยังลำบาก มีดสั้นเล่มนี้อาบด้วยโอสถพิษ และโอสถพิษชนิดนี้คือโอสถพิษสะกดโลหิต องค์กร เหตุใดพวกเขาต้องการกำจัดข้าเม็ดเหงื่อผุดขึ้นพร่างพรายบนหน้าผากของเกอซี ดวงหน้าที่งดงามกอลับแลดูซีดเซียวขึ้นในทันที ข้าไม่เคยขัดคำสั่งหรือขัดขวางต่อผลประโยชน์ใดขององค์กร แต่ท้ายสุดแล้วทั้งหมดนี้ ด้วยเหตุใด จุลภาคอัญประกาศคู่ เรื่องนี้คงต้องโทษชะตาที่แสนอาภัพของเจ้าแล้ว เฮลีงอเยกระเถิบเข้ามาใกล้ชายหนุ่มเหยียดมือช้อนคางของเกอซีเชยขึ้นยามนี้ใบหน้าของหญิงสาวผู้นี้ช่างงดงามอ่อนหวานราวกับภาพฝันอันเลือนลาง จนทำให้จิตใจของเฮลีงอเยต้องสั่นไหว ซินแสเสอนอเคยทำนายไว้ว่าเจ้าคือตัวโชคร้ายที่เป็นดั่งผู้ต้องคำสาป วันข้างหน้าเจ้าจะเป็นผู้นำพาหายนะมาสู่องค์กร อีกทั้งเจ้าอาจเป็นผู้ทำลายล้างโลกเสียด้วยซ้ำ องค์กรให้โอกาสเจ้าผ่องถ่ายกระแสพลังอันลึกลับที่มีอยู่ในกายของเจ้าออกมาหลายครั้งหลายครา หากแต่เจ้ากลับบ่ายเบี่ยงฮึ่ม ฮึ่ม เมื่อเป็นเช่นนี้องค์กรจะปล่อยเจ้าไว้ได้เยี่ยงไร อัญประกาศคู่ ร่างของเกอซีสั่นสะท้านความรู้สึกด้านชานั้นแผ่กระจายซ่านซึมไปทั่วทุกอนูในกายแล้วพวกเขาต้องการกำจัดเธอทิ้งเพียงเพราะคำทำนายนั้นหรือ ในแต่ละภารกิจเธอเคยช่วยชีวิตเฮลิงอเยไว้หลายครั้งหลายครา เขาพร่ำบอกว่ารักเธอหากแต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับคืนมา คือการหยิบยื่นความตายอันโหดร้ายทารุณเป็นบรรณาการให้แก่เธอ เช่นนั้นหรือ ถูกแล้วแน่นอนที่สุดใต้หล้านี้นอกเสียจากตนเองแล้วเราย่อมไม่อาจให้ความวางใจผู้ใดได้อีก เกอซีปัดมือของเฮลีงอเยออกเสียงหัวเราะระเบิดขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง พวกแกกลัวว่าข้าจะทำลายล้างองค์กร ทำลายล้างโลกจึงต้องฆ่าข้าทิ้งอย่างนั้นใช่หรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้จงเปิดตาสุนัขของพวกแกให้กว้าง แล้วรอชมมหันตภัยที่ความตายของข้าจะหยิบยื่นให้กับพวกแก อย่างเต็มตาก็แล้วกัน ทันทีที่สิ้นสุดน้ำเสียงนั้นหญิงสาวกลับชักมีดสั้นเล่มนั้นออกมาจากช่องท้องของตนแล้วจ้วงแทงซ้ำลงไปในตำแหน่งหัวใจ เฮลีงอเยตกใจยิ่งนักที่ได้เห็นการกระทำของเกอซี หากแต่ชายหนุ่มกลับแค่เพียงทอดถอนใจด้วยคิดว่าเธอหมายจะปลิดชีวิตตนเอง ฮึ่ม เกอซีเจ้าช่างไม่รู้จักแยกแยะดีชั่ว หากเจ้าเชื่อข้าแต่แรก ยังมีทันที่เฮลีงอเยจะกล่าวจบก็เกิดเสียงดังสนั่นกระแทกโสตประสาทตามมาด้วยเสียงระเบิดลั่นสั่นสะท้านไปทั่ว เกอซีคว้ามือเฮลีงอเยไว้แน่นเพื่อระบายความเจ็บปวด ร่างของเธอค่อยๆเริ่มปริออกและแตกกระจายหลุดสลายไปทีละน้อยโดยไร้สิ้นเสียงร่ำร้องหรือโอดครวญใดๆเล็ดรอดออกมาจากเรียวปากงามทั่วทุกอนูในกายกระจายแตกกระเซ็นออกจากกันไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนกระทั่งจิตวิญญาณของเธอดับสลายลง บ้าที่สุดคุกนรกถล่มทรุดพังทลายลงทิ้งไว้แค่เพียงเศษฝุ่นผงพร้อมเสียงระเบิดดังสนั่นเสียดประสาท ไม่มีผู้ใดล่วงรู้มาก่อนเลยว่าในร่างของเกอซีผู้นี้คือสถานที่ซุกซ่อนมิติเวท มิติเวทซึ่งใช้จิตวิญญาณของเธอเป็นผู้ควบคุม และเมื่อถึงคราที่ร่างนั้นแตกสลาย มิติเวทที่ซ่อนเร้นอยู่จะถูกปลดปล่อยระเบิดออกไปไกลทั่วขอบเขตรัศมีสิบกิโลเมตรจะย่อยยับพินาศสิ้น อีกทั้ง โอสถพิษล้างโลกัน ที่เกอซีเป็นผู้ปรุงเองกับมือก็ถูกเก็บรักษาไว้ในมิติเวทของเธอเช่นกัน เมื่อมิติเวทถูกปลดปล่อยโอสถพิษล้างโลกันนั้นย่อมล่องลอยปะปนฟุ้งกระจายไปกับอากาศคืบคลานแผ่ขยายไปจนทั่วล่า โอสถพิษล้างโลกันเพียงหยดเดียวก็สามารถทำลายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดให้ดับสูญลงได้ และนี่คือที่มาแห่งหายนะตามคำทำนายนั้นอย่างแท้จริง จบตอนแค่เพียงหยดโอสถพิษล้างโลกันตอนที่สองสินค้าอุ่นเตียงชั้นยอดมิติเวทขาดสะบั้นโลกและจักรวาลเกิดความผันผวนพลิกหวน ในนครเหยียนจิงคือที่ตั้งแห่ง หอรื่นรม สถานที่อันน่าภิรมย์และเป็นที่ลือกระฉ่อนไปทั่วทุกทิศ ทุกสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าน่าชมล้วนถูกนำออกอวดสายตาอย่างเปิดเผยณที่นี้ ภายในกรงขังสีทองนั้นดรุณีน้อยรูปร่างผอมบางแลดูอมโรคกำลังตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวต่อบุรุษผู้รายล้อมที่กำลังจับจ้องนางอย่างหื่นกระหาย ข้าได้ยินมาว่าวันนี้มีสินค้าอุ่นเตียงชั้นยอดมานำเสนอ โธ่ เสียดายที่ออกจะไม่เจริญตาไปเสียหน่อย สาวน้อยในกรงขังนั้นผิวพรรณซีดเซียว รูปร่างผอมแห้งนันตามืดมัวไร้ชีวิตชีวาจะมองเช่นไรก็เป็นเพียงสตรีธรรมดาธรรมดานางหนึ่ง ฝ่ามือที่หยาบกระด้างเหยียดตรงแทรกเข้าไปในลูกกรงกระชากผมของนางขึ้นเพื่อขอมีส่วนได้ยนโฉมหน้านั้นบ้าง เสียงร้องโอดครวญตามมาด้วยน้ำเสียงรอดไรฟันของสาวน้อยดังขึ้น พวกเจ้าคือผู้ใด เหตุใดจึงมาขังข้าไว้เช่นนี้ เพียงได้ยินบุรุษผู้นั้นก็หลุดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น ฟังสิน้ำเสียงของนางช่างน่าฟังนี่หากว่านางนอนร้องครวญครางอยู่บนเตียง หัวใจดวงน้อยๆของข้าคงจะละลายอย่างแน่นอน ท่ามกลางชายฉกรรจ์พวกนั้นบุรุษหน้าบากผู้เหี้ยมเกรียมคนหนึ่งก้มกายลงมากระชากร่างของของสาวน้อยเข้ามาอย่างไม่ปราณีปราศัย เขาฉีกถึงเสื้อผ้าของนางออกอย่างหื่นกระหายและหยาบคาย ฝ่ามือที่หยาบกระด้างนั้นตรงเข้าขยำผิวเนื้ออันละเอียดอ่อนบางที่ถูกเผยออกมาอย่างไม่เบามือ อา แม้รูปโฉมจะไม่น่าชมไปเสียหน่อย หากแต่ผิวเนื้อนั้นกลับนุ่มละมุนมือยิ่งนัก ตี๋ยอผู้นี้พอใจอยู่มิน้อย พวกที่กำลังมุงดูอยู่ต่างพากันหัวเราะ ตาเฒ่าเจียงเจ้าก็มีเครื่องอุ่นเตียงในบ้านตั้งมากมายแล้ว อย่ามาแย่งกับพวกเราเลยดีกว่าน่า ถูกแล้ว ราคาเริ่มต้นประมูลอยู่ที่ หนึ่งพัน ตำลึง เช่นนั้นข้าจะเพิ่มให้อีกหน่อยเป็น พันห้าร้อย สาวน้อยผู้นั้นหวาดกลัวยิ่งนักเหล่าบุรุษพวกนี้กำลังจ้องมองนางราวกับสินค้าที่อยู่ระหว่างการประเมินราคา อีกทั้งการกระทำของพวกเขาช่างต่ำทรามหยาบช้ายิ่งนัก นางเปล่งเสียงออกมาด้วยกำลังทั้งหมดที่ตอนมี ข้าคือคุณหนูแห่งตระกูลหน้าหลาน มิใช่ทาสปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้ เหล่าบุรุษพวกนั้นนิ่งชะงักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะระเบิดเสียงหัวเราะขึ้นดังลั่น ดูนางทาสไร้ยางอายผู้นี้ช่างกล้านัก ถึงกับอ้างตนเป็นคุณหนูแห่งตระกูลหน้าหลานเชียวนา เหล่าบุตรสาวของท่านหมอหน้าหลานแต่ละนางล้วนบริสุทธิ์สูงส่งและสง่างาม อีกทั้งยังเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่น่าเกรงขามทั้งสิ้น ยายต้องกล่าวถึงเจ้านางทาสผู้ต้อยต่ำใบหน้าอัปลักษณ์ราวเศษสวะ ยังหาญกล้าอ้างตนเป็นคุณหนูแห่งสกุลหน้าหลาน หน้าขันสิ้นดี อัญญประกาศคู่ ใครบางคนในที่นั้นกระชากผมของนางขึ้น พร้อมเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่มือของเขาถึงดึงเสื้อผ้าของนางจนขาดกระจุย ขอข้าตรวจสอบดูเสียหน่อยสิว่านางยังเป็นเนื้อหยกงามดอกจันอยู่หรือไม่ เราจะได้ประเมินราคาของนางได้อย่างไรเล่า นางอาจเป็นบุปผาที่ร่วงโรยใบหลิวที่เหี่ยวแห้งดอกจัน แต่จะอย่างไรเสียเราก็ต้องจ่ายเงินซื้อตัวนางอยู่ดี เช่นนั้นแล้วไม่ว่าทางใดหอรื่นรมก็ล้วนเป็นผู้ได้ประโยชน์ทั้งสิ้น ดอกจันหยกเนื้องามหมายถึงสตรีพรหมจรรย์ ดอกจันบุปผาที่ร่วงโรยใบหลิวที่เหี่ยวแห้ง หมายถึงสตรีที่ไม่บริสุทธิ์แล้ว ทุกคนปล่อยเสียงหัวเราะออกมาอีกคราโดยไม่มีผู้ใดกังขาในการกระทำของบุรุษผู้นั้น ณ หอรื่นรมย์แห่งนี้ทุกคนสามารถประมูลสิ่งของทุกชิ้นที่ต้องการได้ และสถานที่แห่งนี้ย่อมประกอบด้วยสินค้าที่คุณภาพเลิศไปจนกระทั่งสินค้าที่ไร้คุณภาพประเภทเศษสวะกากเดน สินค้าที่ขึ้นชื่อว่าคุณภาพเลิศนั้นย่อมต้องได้รับการดูแลรักษาทนุถนอมเป็นอย่างดี ขณะที่สินค้าประเภท ขยะ นั้นหากลูกค้าท่านใดสนใจย่อมสามารถตรวจดูคุณภาพได้อย่างอิสระเสรี แต่หากสินค้านั้นแตกหักเสียหาย คนผู้นั้นย่อมต้องจ่ายค่าชดเชยในความเสียหายที่เกิดขึ้น อย่าแตะต้องข้า อย่าแตะต้องข้า ข้าคือคุณหนูจากสกุลน่าหลานนางร่ำไห้ปิ่มว่าจะขาดใจหากแต่ไม่ว่านางจะร้องตะโกนหรือดิ้นรนเพียงใด เจ้าสัตว์ป่าพวกนี้ก็ยังคงหยาบคายต่อนางท่ามกลางสายตามากมาย ชุดคลุมตัวนอกของนางถูกฉีกขาดหลุดรุ่ย ชายกระโปรงถูกกระชากออกจนเผยให้เห็นผิวพรรณที่ซีดเซียวของสตรีแรกรุ่น ในหูของนางมีเพียงเสียงกลุ่มคนที่ต่ำทรามพวกนี้ดังก้องเสียงหัวเราะของพวกมันราวกับปีศาจร้ายคลั่งกามที่กำลังแยกเขี้ยวขม้ำเหยื่อดั่งสัตว์ป่าที่บดขยี้เกียรติและความหยิ่งในศักดิ์ศรีของสาวน้อยผู้หนึ่งให้แหลกสลายลงไปคามือ ภายใต้กรงขังสีทองนี้ได้กักกันนางไว้จนมิอาจหาหนทางหลบหลีกออกไปได้ หากต้องถูกย่ำยีเหยียดหยามจนไร้สิ้นศักดิ์ศรี ถูกนำออกขายให้เป็นดั่งทาสเช่นนี้ นางสู้ขอจบชีวิตของตนเสียยังจะดีกว่า อาอาอาสาวน้อยเอาศีรษะพุ่งเข้าชนซี่กรงเหล็ก โลหิตสาดกระเซ็นฉาบทาไปทั่วทั้งห้อง เพียงเสียงดัง โครม ก้องสะท้อนขึ้น ทุกสรรพสิ่งพลันเงียบสงัด จบตอนสินค้าอุ่นเตียงชั้นยอด